สวัสดีครับพี่น้องครับ มาเบิ่ง รถไถนาครับรถไถนา ห้าสิบแรงมาครับโอ้ยฝนตกมาขึ้นบักย่างหนักเลยพี่น้อง ไถลึกจังแกนโลก เนี่ยเมื่อนี้ไถได้ครับเมื่อนี้ไถได้ ลึกก็แกนโลกพุละบัดนี้ ตกคักตกแน่เมื่อคืนตกแบบสวยงามพี่น้อง วันที่สิบเจ็ด นะครับ พฤษภาคม เออ บัดนี้ คือสิบ่จมกันเท่าไหร่นะครับสำหรับรถไถเฮา อายุกับทวินฟางทองครับมื้อนี้ L ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอส พี อยู่ตีนบ้านหนองกรุงเฮานี่แหละพี่น้อง พูดล่ะเข้าจวดจวดเลย บ่ได้จมบ่ได้ว่ากันแล้วล่ะพี่น้องไทยหน้าก็ได้ว่าไถบ่เขา ได้เบรกไว้พุ่นละพี่น้องเอ้ยบาดนี่ ตกตั้งแต่หนึ่งทุ่มจน หกโมงเช้าของมือใหม่โอ้กบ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 เดี๋ยว เดี๋ยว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  กบพี่น้องกบกบกบครับกบ เห็นว่าพี่น้องเห็นกบว่าพี่น้อง ปั๊บนานเห็นว่า ได้กบพี่น้องเอ้ย บักเอฟเลยนี่เลี้ยงหุยหุย เอา ยาวกันต่อครับยาวกันต่อ นี่ ดี เอช สองสี่หก เอฟ เอ้ยเข่าปัญญังพี่น้องมาตรฐานคือเพิ่นว่า สิบ สิบสองไร่นะครับ เนื้อที่หน้าแปลงนี่พี่น้อง
กบผู้ลูกกบแม่กบผู้
กบผูครับกบผูอ่า เพราะว่าข้างมันดำเนาะครับ เอา ไถรอบแรกครับไถรอบแรกพี่น้อง อ่าทวินฟางท่องว่า คือบ่ไปหาไถไห้ไถนาว่าสั่นฝนตก มาถ่ายแต่คลิปอยู่นี่บอกว่าสั่นเพิ่นว่า แล้วโอ้ยขอจะคลิปแหน่พี่น้องได้เบิ่งอัน ไถนาอันเข้าจวดจวด ไปถ่ายคลิปใดมีตั้งแต่ ควงลางควงลางขวกขวกขวกหักเนาะพี่น้องเนาะเอออันเที่ยวนี่คือแจ่มอยู่พี่น้องนี่ คนเว้ย เขาบักย่างเลือกเลยพี่น้อง เอาจัดไปครับจัดไป L ห้าศูนย์หนึ่งแปด ถวินฟางทอง อ่าเครื่องอัดเฟียงเพิ่นก็มีพี่น้อง อ่าสนใจเฟียง ก็ติดต่อเพิ่นได้ครับถวินฟางทองหมู่สี่ บ้านหนองกรุงเฮา ตำบลภูเงินอำเภอเสรภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดพุละ วันนี้พามาเบิ่ง L ห้าศูนย์หนึ่งแปดนาะครับพี่น้องครับ คุณโอ้ยเข่าดีครับพี่น้องเอ้ย สบายแล้วเฮาซุ่มรถไถ ไปหมองไหนก็สิจวดจ้าดได้ละบัดนี้บ่ต้องว่างลงได้ ห้องสองห้องก็แล่นหนีปากัน นะครับมันไถบ่เข้าบัดนี้สบายพี่น้องบัดนี้สบายเลยบัดนี้ เมื่อวานนี่ตก ช่วงช่วงเที่ยงนะครับ ประมาณ เกือบสองชั่วโมงพุ่นละพี่น้องฝนตก บัดนี้มานำรอบค่ำอีกครับกลางคืนเมื่อคืนนี่ ตั้งแต่ทุ่มหนึ่งจน ยันหกโมงเช้าพุ่นละพี่น้อง แต่มันได้มักคัก เบิ่งมัน แห้งคักหลายจนบ่มีน้ำหงนะครับ ฝนตก เพราะว่าบ้านหนองกรุงเฮานี่ฝนบ่ตกจักเทื่อนะครับแห้งจน ไถบ่เข้าพุ่นละพี่น้องนี่กำลังโอเคนี่ล่ะนี่ จวดจ้าดจวดจ้าดได้เลยบาดนี้ สี่สูบ direct injection นะครับ L ห้าศูนย์หนึ่งแปด แปดเกียร์เดินหน้าแปดเกียร์ถอยหลังนะครับ เป็นเกียร์ synchro shuttle นะครับต้องเหยียบคาดนะครับเดินหน้าถอยหลังพี่น้อง สองพันสี่ร้อยสามสิบสี่ซีซีนะครับ แรงบิดร้อยห้าสิบห้านิวตันนะครับ L ห้าศูนย์หนึ่งแปด น้ำหนักตันเครื่อง อ่ะเวลาก็เกือบที่สองโมงแล้วล่ะพี่น้องนี่ผมก็ มาแต่ทงหน้านะครับว่านเขาไว้ได้อาทิตย์หนึ่งละเพิ่งไปเบิ้ง ก็กำลังปรุงพี่น้องกำลังปรุง พอดีพอดีฝนตกมาใส่นะครับ เอาคลิปนี้ก็สิบ่ยาวเท่าใดดอกพี่น้องผมกับ ฟ้าวไปไถนาให้เพิ่นคือกันละเพิ่นก็สิจมให้แล้วล่ะ รถไถน่านมาแท้พันธิว่าเนาะพี่น้องเนาะ เอา เออ เอา จำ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  อืม เอ้ย พุ่งจากจากเลยพี่น้องเอ้ยบาทนี่ เดี๋ยว
เขาต้มอึ่งบอกว่าส่งมือ
ฮะ
เขาต้มอึ่งบอกว่าส่งมือ
ตัวมือมาส่งบ่มานี่โอ้ เข้าง่ายครับตัวมือมาสั่นโซเฟอร์ว่าครับ โอ้ยเข่าเจ้าเจ้าพี่น้องเอ้ย แต่แม่นมันคักบาดนี่ ดินอยากออกไส้ผสมทมจังน้อยครับอยากมีเหนียวเหนียวอยู่ นะครับแต่ว่ากระไถได้พอดีพอดีครับเอ้ยฝงจากจากเลยพี่น้องเอ้ยบาทนี่ อืม ผู้ใดไถบ่เขาก็ถือจมระบาดนี่คันผู้ไถบ่เขาเนาะครับ ต้องไถให้เขาเด้อพี่น้องเอ้ยฝนตกแห้งปานนี่แถวบ้านเฮานี่ละ ตำบลภูเงินนะครับ อำเภอเสรภูมิจังหวัดร้อยเอ็ด นาที่จวดจ้าดกันอยู่แถวอำเภอเสเฮาขึ้นนี่ ตกดีครับฝนบ่มีลมฟ้ากับบ่ห้องพี่น้อง อ่า อืมอยากมีห้อยรถเกี่ยวนะครับมุมเนี่ย อ่า เป็นงานที่ ลำบากจักหน่อยสำหรับรถไถนะครับคันห้อยรถเกี่ยวหลายพี่น้อง แต่ก็ต้องทำใจนะครับ มันเป็นของคู่กันระหว่างรถเกี่ยวกับรถไถนี่ รถไถมาไถไว้รถเกี่ยวก็ต้องมาเกี่ยวนะครับอืม อืมต้องทำใจกันเนี่ยครับ อืม แต่ว่าบางหม่องกับโพดอีหลีได้พี่น้อง ห้อยรถเกี่ยวโอ้ย เบิดไทยเบิดทงว่ามันมีแต่แนวเดียวเนาะครับ นะ ผู้คนเกี่ยวช่วง ยังเป็นน้ำเป็นตมนะครับรถเกี่ยวลงไปเกี่ยวเขา อืมเพิ่นก็ฝากห้อยไว้ให้รถไถนะครับ สะอื้นไปตามๆกันละครับคันทงใดรถเกี่ยว มีห้อยหลายนะครับ สิ้นแตกสิ้นหัวลูกหมากขาดก็มีพี่น้อง อ่า เต้นโดเต้นโดงตัวยู ตัวปรับหางตัวยูขาดก็แซวซะคือกันพี่น้องสำหรับรถไถเขา อ่าแต่ก็ต้องทำใจครับ เอา รวด เออพูดฝุ่นฟงจากจากพี่น้องเอ้ย อืม อ่ะสำหรับคลิปนี้ขอลากันก่อนสำนี้พี่น้องสวยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมก็จะไปไถจวดจวดคือกันละมื้อนี้ อ่าขอบคุณขอบคุณพี่น้องผู้เข้ามาเบิ่งมาชมนะครับ ขอให้มีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรง โศกโศกมันมันตลอดปีตลอดไปพี่น้อง ลากันสำนี้แหละครับผม สวัสดีครับผม